โห เป็นยูทูบหน้าใหม่เหมือนกับเราแท้ๆ แต่ทำไมยอดวิวเยอะขนาดนี้เนี่ย ยูโฮบิน เรียนไม่เก่งเงินไม่มี หน้าตาก็ไม่ดี แถมยังโดนรังแกอีก นี่มันสมกับคำนิยามหมาหัวเน่าจริงๆ เพราะแม่ที่ป่วยทำให้เขาต้องทำงานพาร์ทไทม์อย่างหนัก เพื่อค่ารักษาพยาบาล แต่เงินแค่นี้น่ะ มันไม่พอหรอก จนเขาได้ลองเป็นยูทูบเบอร์จากการไปไลฟ์โดยไม่ตั้งใจ คลิปเดียว 20 ล้านวอน และนี่ก็คือจุดเริ่มต้นของยูทูบเบอร์หน้าใหม่ นักสู้ทูบเบอร์ คอนเทนต์หลักของช่องก็ประมาณว่า ไปอัดพวกนักเลงที่นิสัยไม่ดีให้ไปกองอยู่กับพื้น ไม่รู้ว่าไปอัดเขาหรือให้เขาอัดนะ ยูโฮบิน เด็กหนุ่มที่เรียนการต่อสู้มาจากยูทูบเบอร์หัวไก่ปริศนา
อยากชนะการต่อสู้หรือเปล่า
ค่ารับใช้ฝ่ายคอนเทนต์และตากล้องมือดี ค่าอื่น เด็กสาวผมสั้นฝ่ายตัดต่อ เรื่องราวจะเป็นยังไงต่อไปเหล่านักสู้ทูบเบอร์เนี่ยจะต้องต่อกรกับคู่ต่อสู้ที่น่ากลัวขนาดไหน แล้วไหนจะเรื่องของหัวใจอีก เว็บตูนที่ครบรสทั้งดราม่า แอคชั่น comedy ตามมาอ่านต่อได้เลยกับนักสู้ทูบเบอร์ทาง LINE webtoon